ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงกันเช่นเคยนะครับ ย้ำเสมอว่าผมดูอย่างตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายนะครับ ดูเป็นความบันเทิงนะ อย่าเอาไปคิดมากนะครับผมนะ ถ้าคำทำนายดีรับเอาไว้ ถ้ารู้สึกไม่ถูกใจอย่าเอาไปจิตตกอย่าเครียดนะครับ เพราะนี่คือการดูโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมในการดูดวงไพ่ยิปซีนี้ก็จะดูเป็นแบบ Pick a Card Pick a Deck นะครับตามสไตล์ผมนะครับจะมีไพ่ให้เลือกสามกองนะโดยจะมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธานแล้วก็มีไพ่ให้เลือกสามกองคือหนึ่งกองที่หนึ่งสีม่วงพระสมเด็จวัดระฆังกองที่สองสีเหลืองหลวงพ่อรวยและกองที่สามสีแดงหลวงพ่อทันใจอยากให้ทำสมาธิดีๆแล้วเลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบที่ตรงใจที่สุดนะครับแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าดูแล้วเลือกแล้วรู้สึกไม่ตรงใจสามารถทำสมาธิใหม่เพื่อเลือกกองอื่นได้เช่นกันหรือจะปิดวิดีโอนี้พักไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมาดูในโอกาสหน้าก็ได้เช่นกันเพราะวิดีโอนี้ไม่มีวันหมดอายุดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้จะดูกันในหัวข้ออะไรไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือพลังพิเศษในตัวคุณที่คุณมีโดยไม่รู้ตัวอ่าน่าสนใจนะครับคุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ เก้าไม้เท้า Nine of Wands ราชาดาบ King of Swords เอ้ยพลังด้านไหนความแข็งแกร่งหรือเปล่า ห้าดาบ Five of Swords The Magician อืมญาณหยั่งรู้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะ แปดไม้เท้า Eight of Wands โอเคคุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งมาขยายความกันตรงๆตามหน้าไพ่เลยนะครับไม่สามารถตรงทุกท่านนะดูเป็นแนวทางคำทำนายไหนตรงจริตตรงใจตรงชีวิตเอาไว้ประยุกต์ใช้ได้ถ้ารู้สึกไม่ตรงก็ไม่ต้องรับไว้หรือทำสมาธิใหม่แล้วเลือกไพ่กองอื่นได้เช่นกันนะครับมาดูกันคุณกองที่หนึ่งพลังพิเศษในตัวคุณที่คุณมีโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวเออมันเป็นพลังงานเกี่ยวกับ ญาณหยั่งรู้แล้วก็ การรักษาตัวรอดเป็นยอดดีเออการมีญาณหยั่งรู้ทำนองนี้การ รู้จักเอาตัวรอดอ่ามีสัญชาตญาณระวังภัยมากกว่าคนทั่วไปเป็นพิเศษ คุณจะรู้ล่วงหน้าว่าจะมีเหตุการณ์ใดๆที่ไม่ดีเกิดขึ้นโดยที่ตัวคุณเองก็ไม่รู้ว่าคุณรู้เออ มันจะเป็นสัญญาณในใจบางอย่างหรือเป็นสังหรณ์บางอย่างที่จะผุดแวบขึ้นมาในความคิดในช่วงเวลานั้นๆแล้วจะทำให้คุณเปลี่ยนเหตุการณ์ได้ทันเปลี่ยนการกระทำได้ทันหรือแม้แต่โดนจิตโดนใจให้คุณไปทำอย่างอื่นทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็เหมือนกับรอดพ้นจากอันตรายได้โดยที่คุณก็ไม่รู้ตัวเออลองนึกภาพตามนะถ้าสมมุติยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าถ้าคุณเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วคุณเดินก้าวเร็วไปสักสิบก้าวหรือสักเร็วไปสักสองนาทีแบบนี้อาจจะเกิดเหตุอะไรที่ทำให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวได้แล้วมันมักจะมีเหตุที่ทำให้คุณชะลอฝีเท้า ดึงตัวเองให้ช้าลงหรือเบี่ยงไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วค่อยไปณที่หมายนั้นเมื่อเหตุนั้นเกิดขึ้นก็ไม่กระทบไม่โดนกับตัวคุณอะไรทำนองนี้ลองนึกภาพตามนะครับมันเป็นความแคล้วคลาดอย่างหนึ่งเออเป็นพลังพิเศษในการหยั่งรู้ดังกล่าวคุณกองที่หนึ่งนี้ในบางท่านนะสามารถเป็นนักพยากรณ์เป็นนักทำนายเป็นหมอดูได้เลยเออประมาณนี้เพราะว่าคุณจะมีญาณหยั่งรู้เป็นพิเศษ คุณสามารถสื่อสารกับบางอย่างได้เออนี่คือความเชื่อนะครับ ลองพิจารณาดูนะไม่ต้องเชื่อผมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับลองพิจารณาดูว่าคุณมี อะไรทำนองนี้ในตัวเองไหมทั้งทางความคิดจิตใจอะไรก็แล้วแต่คือเราไม่ได้ จะเชียร์ว่าคุณจะต้องเป็นผู้วิเศษไม่ใช่คุณไม่ใช่ผู้วิเศษผมก็ไม่ใช่ผู้วิเศษเราอ่านกันตามหน้าไพ่เพียงแต่ว่าคนที่มีญาณหยั่งรู้เนี่ยอาจะเป็นลักษณะคนที่จับสัมผัสได้ไวเอออันนี้พูดให้เป็นดูฟังเป็นมีเหตุผลรองรับมากขึ้นนะ จับสัมผัสได้ไวแล้วก็เหมือนกับเป็นความคิดชั่วแวบที่คิดได้ไวโดยอัตโนมัติเป็นปฏิกิริยาโต้ตอบอัตโนมัติอะไรทำนองนี้ไม่แน่ใจว่าจะใช้คำนี้ได้หรือไม่แต่ว่าผมขอใช้คำนี้เพื่อให้นึกภาพตามกันได้ง่ายนะครับประมาณนี้นะแต่หลักๆก็อยู่บนพื้นฐานเรื่องความเชื่อเนี่ยแหละเออ ถ้าคุณเป็นคนอยู่ในแวดวงสายงานใดก็แล้วแต่คุณจะเติบโตก้าวหน้าไวกว่าคนอื่นเพราะสัญชาตญาณคุณจะบอกชัดว่าคุณควรทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไรเออควรยุ่งกับใครไม่ควรยุ่งกับใครแล้วคุณจะวางตัวได้ดีมากเออมันไม่ใช่แค่มีสัญชาตญาณดีมีญาณหยั่งรู้มีความสัมผัสทางจิตอะไรบางอย่างแต่คุณจะวางตัวได้ดีมากๆด้วยคุณจะรู้ว่าอะไรควรไม่ควรตอนไหนควรใช้พระเดชพระคุณตอนไหนควรใช้ความอ่อนน้อมตอนไหนควรถ่อมตนอะไรแบบนี้เรียกว่าคุณจะรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางเอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์คุณอยู่เป็นเออ นี่คือพลังที่ผมเรียกว่าพลังพิเศษในตัวคุณแล้วกันคุณกองที่หนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้มีกันทุกคนโอเคทุกคนมีเซนส์ทุกคนมีสัญชาตญาณแต่ว่าก็จะมากบ้างน้อยบ้างบางคนสัญชาตญาณตัวเองเตือนแล้วแต่ก็ไม่ฟังก็มีนะเออบางคนไม่เชื่อบางคนขออนุญาตบางคนรั้นอ่าสัญชาตญาณมาเตือนแล้วไม่ฟังไม่เชื่อไม่เอะใจไม่เอะสุดท้ายก็ต้องปล่อยให้ตัวเองหลุดตกเข้าไปในภาวะอันตรายหรือภาวะสุ่มเสี่ยงใดๆก็แล้วแต่นี่แต่คุณไม่ใช่อย่างนั้นคุณจะมีความเอะในใจได้เรื่อยๆกับเหตุการณ์ที่ไม่ชอบมาพากลหรือแม้แต่ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่ดีคุณก็จะตัดสินใจได้ไวกว่าปกติทำให้คุณไม่ค่อยพลาดโอกาสดีๆที่เข้ามาเรียกว่าพอโอกาสดีมาก็คว้าไว้ทันเวลาเสมอเออแต่ถ้าสิ่งไม่ดีเข้ามาก็จะหลบหลีกหลบเลี่ยงได้โดยที่คุณเองก็บางทีก็ไม่รู้ตัวหรอกแต่อยู่ดีๆมันแคล้วคลาดปลอดภัยโดยอัตโนมัติแบบนี้ก็ได้คุณกองที่หนึ่งนะครับสังเกตพลังพิเศษของตัวคุณเองดูประมาณนี้ถ้าคุณเริ่มจับทิศทางได้ว่าพลังนี้จะออกมาในเวลาไหนหรือคุณเริ่มสั่งการควบคุมพลังนี้ได้ลองเอาไปใช้ช่วยเหลือผู้คนดูเออทำให้ตัวเองเจริญเติบโตอยู่รอดปลอดภัยแล้วเอาไอ้เซนส์บางอย่างเนี้ยไปช่วยคนดูนะอ่าช่วยคนนี่ลองช่วยอ้อมๆก็ได้อย่าไปช่วยตรงๆเราเหมือนกับเราอาจจะ เฝ้ามองใครสักคนอยู่ห่างๆหรือใครที่ตกทุกข์ได้ยากแล้วไม่เกินกำลังเรานะย้ำว่าไม่เกินกำลังคุณคอยเป็น backup ให้เขาห่างๆเออแล้วก็ปล่อยให้เขาทำอะไรใช้ชีวิตไปตามปกติคุณไม่ต้องเข้าไปยุ่งเขาแต่ถ้าเขาพลาดเมื่อไหร่ทำท่าเหมือนจะเซหกล้มเมื่อไหร่คุณส่งพลังคุณเข้าไปประคองเขาเลยนี่นึกภาพตามนะครับประมาณนี้ออกจะจินตนาการเยอะสักหน่อยแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่มีอยู่จริงนะครับนะใครไม่เคยสัมผัสกับตัวเองจะไม่มีทางเชื่อหรือไม่มีทางรับรู้ได้เด็ดขาดแต่ผมเชื่อว่าคุณกองที่หนึ่งนี้หลายท่านที่มาดูคลิปนี้และเลือกไพ่กองนี้บุญสัมพันธ์กันและคุณจะมีลักษณะดังกล่าวมีพลังงานพิเศษดังกล่าวในตัวนะครับลองไปสังเกตตัวเองดูถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้นะครับประมาณนี้ดูเพลินๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อพลังพิเศษในตัวคุณที่คุณมีโดยไม่รู้ตัวนะ <laughs> น่าสนใจนะ มาดูกันคุณกองที่สองคุณมีพลังอะไรในตัวนะคุณได้ไพ่ อัศวินดาบ Knight of Swords The Devil โอ้โหไม่ต้องกลัวปีศาจ The Chariot เอ่อ The Hermit โอ้โหชัดเจนละ สิบดาบ Ten of Swords มาดูกันคุณกองที่สองคุณมีพลังงานพิเศษอะไรในตัวที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามีอยู่ ดูตามพลังงานกองนี้ไพ่กองนี้กับคำถามนี้ผมอ่านตามหน้าไพ่ไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับย้ำเสมอนะไม่สามารถตรงทุกท่านเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันมาดูกันคุณกองที่สองพลังพิเศษในตัวคุณคือ การอ่านใจคน อืมการแยกแยะคนดีคนไม่ดีออกจากกันได้อย่างง่ายดายใครมาดีมาร้ายคุณรู้ก่อนเห็นก่อนป้องกันได้ก่อนเออประมาณนี้คุณมีเซนส์ในการอ่านใจคนจับผิดคนจับโกหกคน ใครมาไม่ดีคุณรู้หมดคุณสามารถแก้เกมได้ทันเวลาไม่ว่าใครจะเข้ามาแบบไหนคุณแก้เกมได้ทันเวลานั่นแปลว่าคุณจะรู้ทันคนอยู่เสมอโดยที่บางทีคุณเองก็ไม่รู้ตัวว่าคุณไปเอาไอ้ความคิดแบบนี้พลังงานแบบนี้มาจากไหนอยู่ดีๆก็รู้แล้วว่าคนนี้เข้ามาแบบนี้แน่ๆและก็เป็นไปอย่างนั้นจริงๆด้วยเออคนนี้เข้ามาดีเอ้ยดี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 คนนี้เข้ามามันต้องมีอะไรแอบแฝงแน่ๆแล้วมันก็เป็นไปอย่างนั้นลองสังเกตตัวเองดูนะครับตรงไม่ตรงลองดูนะถ้ารู้สึกไม่ตรงลองทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้แต่ถ้าตรงรับไว้เออจะได้รู้ว่าตัวเองมีพลังงานแบบนี้ทำแบบนี้ได้จะได้เอาไว้ใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดและถูกเวลาถูกที่ถูกเวลาเพราะว่าพลังงานแบบนี้มันก็ดีในแง่ข้อดีนะคือจะทำให้คุณอยู่รอดปลอดภัยได้เออเวลาอ่านใจคนออกดูคนออกดูว่าใครมาดีมาร้ายอะไรแบบนี้เออสแกนคนเก่งเพียงแต่ว่าถ้าคุณใช้มากไปมันจะเปลืองพลังงานคุณมากและอาจจะก่อสร้างศัตรูได้ประมาณนี้เออถ้าคุณอ่านใจคนออกถ้าคุณรู้ทันคนคุณรู้ว่าใครมาดีใครมาไม่ดีแล้วคุณใช้พลังงานมากเกินไปหรือพอรู้ทันแล้วเอาสิ่งที่รู้ไปเปิดเผยต่อสาธารณชนเช่นรู้ว่าคนนี้มาไม่ดีแน่ๆจับพิรุธจับสังเกตได้หรือเซนส์บางอย่างบอกว่าคนนี้มาไม่ดีแล้วคุณรีบร้อนไปแฉต่อสาธารณชนหรือไปป่าวประกาศว่าคนนี้ไม่ดีนะอะไรแบบนี้เออระวังมันจะเข้าข่ายไปปลักปลำเขาก่อนบางทีเหตุยังไม่ได้เกิดคุณอาจจะรีบร้อนร้อนรนเกินไปใจคุณน่ะ มันไปร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าคนนี้มาไม่ดีแน่ๆแต่คำเตือนคือคุณต้องสงบเยือกเย็นเออสงบเยือกเย็นดูอย่างเงียบๆจับตาดูคนคนนี้ที่เข้ามาถ้าคุณมั่นใจว่าเขาเข้ามาไม่ดีคุณระวังตัวก็พออย่าถึงกับป่าวประกาศให้โลกรู้เพราะว่าแต่ละคนมีกรรมร่วมกันแต่ละคนมีกรรมเป็นของตัวเองบางทีถ้าการที่เรารู้ว่าคนนี้ไม่ดีคนนี้มีอะไรแอบแฝงต่อให้เขาไม่ดีจริงๆแต่ถ้าเราเอาไปป่าวประกาศต่อสาธารณะหนึ่งมันผิดด้วยมันมีความผิดด้วยอ่านะเป็นการใส่ร้ายป้ายสีหมิ่นประมาทได้หรือสองถ้าในทางความคิดในทางความเชื่อคือเราอาจจะไปขวางกรรมคนอื่นเออเหมือนกับคนนี้คนนี้จะมาหลอกเราโอเคเรารู้ทันเรารอดแต่ถ้าคนนี้คนนี้จะไปหลอกคนนี้แล้วเราไปบอกเขาอย่างเงี้ยอาจจะถูกเราอาจจะถูกมองไม่ดีซะเองหรือถ้าเราช่วยเขาสำเร็จแต่ก็จะกลายเป็นการขวางกรรมอันนี้ไม่ต้องงงนะครับลองนึกภาพตามไปเหมือนกับว่าบางทีโลกนี้ก็โหดร้ายเออเหมือนกับอ่าจะเกิดเหตุนี้ขึ้น แล้วคุณมีพลังความสามารถที่จะหยุดยั้งเหตุการณ์นี้ได้ แต่คุณไม่ควรจะไปแตะนึกออกไหมครับเออนะครับห้ามยื่นมือเข้าไปช่วยเออเราทำได้ดีที่สุดแล้วนะจุดนั้นคือผู้เฝ้ามองทุกอย่างไม่มีความว่าบังเอิญเออเบื้องบนส่งมาแล้วฟ้าส่งมาแล้วใช้พลังพิเศษเพื่อป้องกันตัวเองได้แต่อย่าใช้พลังพิเศษเพื่อยื่นมือไปแตะกรรมของคนอื่นเออประมาณนี้ไม่งงนะประมาณนี้คุณกองที่สอง พลังพิเศษของคุณที่คุณมีคือคืออาการอ่านใจคนออกดูคนออกสกรีนคนแม่นเออคนไหนมาดีไม่ดีคุณอ่านขาดเป๊ะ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 ประมาณนี้ก็ใช้แต่พอเหมาะพอสมควรพยายามทำสมาธิเพิ่มอีกคำแนะนำเพิ่มเติมนะ ทำสมาธิเพิ่มปฏิบัติธรรมมากๆหรืออะไรก็แล้วแต่ตามความเชื่อของคุณให้จิตใจสงบเป็นใช้ได้อย่าไปเบียดเบียนใครอย่าให้ใครเบียดเบียนอยู่ในที่ตั้งของเราเป็นใช้ได้แล้วชีวิตจะสงบสุขนะครับแล้วก็ดังที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้เออ ความสามารถพิเศษนี้สิ่งพิเศษในตัวนี้เอาไว้ป้องกันตัวพอแต่อย่าเอาไปล้ำเส้นใครเออเพราะบางกรณีเราก็ต้องปล่อยให้เป็นกรรมของเขาให้เขาต้องประสบไปเต็มที่ถ้าเป็นญาติสนิทมิตรสหายครอบครัวพ่อแม่เราหรือว่าลูกเราพี่น้องเราอันนี้เราช่วยได้ถือว่าเป็นคนใกล้ชิดแต่ถ้าเป็นคนนอกเป็นคนทั่วไปในสังคมอย่างเงี้ยเราจำเป็นต้องปล่อยให้เกิดไปตามกรรมของแต่ละคนนะครับอันนี้ฟังดูอาจจะดูใจร้ายไปหน่อยแต่มันคือเรื่องจริงอย่างที่ผมบอกกันแหละใช้พลังที่มีอย่างเหมาะสมเท่านั้นโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อพลังพิเศษในตัวคุณที่คุณมีและอาจไม่รู้ตัวเอ๊ะน่าสนใจนะครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามคุณได้ไพ่ สามดาบ Three of Swords ไม่ต้องกลัวดาบเอ้ยดาบมาบอกอะไร Strength ฮะ ความอ่อนโยนและแข็งแกร่งในคนเดียวกันราชินีถ้วย Queen of Cups คุณอ่อนโยนโอ้ยน่ารักด้วย สี่ไม้เท้า Four of Wands สี่ไม้เท้ากับคำถามนี้หมายถึงอะไรเดี๋ยวมาดูกันสองถ้วยสุดยอดกองนี้ Two of Cups มาดูกันคุณกองที่สามพลังพิเศษในตัวคุณที่คุณมีโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวคือ ความน่ารักความอ่อนโยนในตัวคุณนี่แหละเออไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมคุณผู้ชายก็อ่อนโยนได้เอออ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอชัดๆเลยนะอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ คุณมีแนวโน้มที่จะเคยเจ็บปวดช้ำใจมาก่อนเคยประสบตกทุกข์ได้ยากมาก่อนไม่มากก็น้อยตามแต่กำลังกรรมของแต่ละท่านไม่เท่ากันไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับผมย้ำเสมอนะดูเป็นแนวทางถ้ารู้สึกไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้ถ้าตรงรับไว้พิจารณาประยุกต์ใช้เออ คุณน่าจะเคยประสบเหตุใดๆมาสักอย่างอย่างน้อยๆความเสียใจขั้นสุดในชีวิตต้องเคยผ่านอะไรมาบ้างทำนองนั้นเออ อกหักเสียใจเสียคนที่รักอะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่ผิดพลาดผิดหวังใดๆจนคุณผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้และตกผลึกความคิดบางอย่างความรู้สึกบางอย่างจนทุกอย่างหลอมรวมกลายเป็นตัวคุณในปัจจุบันที่เข้มแข็งและแข็งแกร่ง แต่เป็นคนที่แข็งแกร่งและอ่อนโยนด้วยเออแล้วมันพิเศษยังไง เนี่ยแหละความพิเศษของคุณความธรรมดาที่แสนพิเศษในตัวคุณคือความอ่อนโยนและแข็งแกร่งในคนคนเดียวกันและความสามารถของคุณคือการเยียวยาหัวใจผู้อื่นคุณผู้ที่เคยเจ็บมาตอนนี้กลับกลายเป็นคนที่เข้าใจโลกเข้าใจคนเข้าใจเพื่อนมนุษย์เออเข้าใจทุกเหตุการณ์ได้ง่ายทะลุปรุโปร่งสามารถเป็นช่วยเยียวยาหัวใจผู้คนได้คุณกองนี้ถ้าคุณจะเอาดีทางการเป็นที่ปรึกษาเป็นนักจิตวิทยาคุณทำได้เลยนะเออแม้แต่เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรสักอย่างแล้วคอยให้คำแนะนำผู้คนก็เป็นไปได้เนี่ย สี่ไม้เท้าถ้าเป็นบริบทอื่นมันมันอาจจะเป็นความเฉลิมฉลองยินดีการแต่งงานแต่กับบริบทนี้ผมจะตีความว่ามันคือการทำให้ผู้คนมีความสุขขึ้นการมอบความยินดีให้ผู้คนนี่คือสี่ไม้เท้าในบริบทนี้และสองถ้วยปิดดีมากคุณจะเป็นที่รักของผู้คนไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่จะยากดีมีจนจะตกระกำลำบากหรือฟื้นตัวแล้วคุณจะไม่ตกอับคุณจะมีทางรอดตลอด บุญรักษาเทวดาช่วยเหลือเป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ทุกอย่าง เอาตามความเชื่อเลยนะผมไม่ได้พูดเองนะ คนที่มีวาสนามีบุญบารมีมีพลังพิเศษทำนองเนี้ย เป็นที่รักแม้แต่กระทั่งภูตผีปีศาจวิญญาณเออตามความเชื่อใครไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ถ้าคนที่เชื่อจะรู้ดีว่าผมหมายถึงอะไรเป็นคำที่พระท่านสอนมานะครับเป็นที่รักของมนุษย์และไม่ใช่มนุษย์อืมเข้าใจกันนะประมาณนี้ อยู่ที่ไหนก็ปลอดภัยแคล้วคลาดแล้วก็มีความสุขความเจริญอยู่เสมอเออจากคนที่เคยเจ็บช้ำมากลายเป็นคนที่เยียวยาหัวใจให้ผู้คนได้แล้วก็ หลายท่านที่เลือกกองนี้ดีไม่ดีน่าจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้คนอยู่แล้วเออช่วยเหลือผู้คนอยู่แล้วทำมูลนิธิทำงานจิตอาสางานการกุศลงานกู้ภัยงานใดๆที่ไม่หวังผลกำไรแล้วก็เน้นช่วยเหลือผู้คนแบบนี้ให้คำปรึกษาใดๆก็แล้วแต่ตามความสามารถตามความถนัดตามความชำนาญเป็นที่ปรึกษาในสาขาที่คุณถนัดเออหรือแม้แต่เป็นที่ปรึกษาด้านจิตใจโดยตรงเป็นนักจิตวิทยาจิตแพทย์ได้นักพยากรณ์หมอดูยังได้เลยกองนี้นะ เออ ที่แน่ๆคืออย่างที่บอกกันแหละว่าคุณจะเป็นคนที่ทั้งแข็งแกร่งและอ่อนโยนในคนเดียวกันและเข้าใจจิตใจของคนรอบข้างได้อย่างดีคุณจะอยู่ที่ไหนใครๆก็รักเพราะคุณเป็นบุคลิกลักษณะแบบนี้ด้วยและคุณก็ยังได้ช่วยเหลือผู้คนบุญทั้งหลายที่คุณได้ช่วยเหลือผู้คนยิ่งทำให้คุณมีความสุขยิ่งขึ้นไปอีกประมาณนี้คุณกองที่สามไม่รู้จะขยายความอะไรให้มากไปกว่านี้อีกแล้วคุณกองที่สามนี้จะมีแต่ความสุขความเจริญแน่นอนขอให้อุทิศตนเพื่อสังคมต่อไปตามกำลังอย่าให้เดือดร้อนตัวเองเออช่วยคนอื่นได้แต่อย่าให้เดือดร้อนตัวเองนะครับประมาณนี้ก็ขออนุโมทนาด้วยสุดๆคุณกองที่สามนะครับโอเคครับ